การขยายพันธุ์ผักขจรด้วยวิธีการชำตัวนี้จะทำให้เราได้ดอกขจรที่มีลักษณะที่เป็นดอกใหญ่เหมือนเดิมสำหรับขั้นตอนในการทำนะครับหลังจากที่เราได้เครือหรือเถามาแล้วเราควรที่จะตัดหรือชำในทันทีเพื่อที่จะอาศัยความสดของท่อนพันธุ์ให้เราตัดห่างจากข้อตาด้านล่างห่างลงมาประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็ด้านบนก็ประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อที่จะรักษาความชื้นไม่ให้เขาแห้งเร็วจนเกินไปหรือคายน้ำเร็วจนเกินไปข้อควรระวังในการตัดท่อนพันธุ์เราต้องจำให้ได้ว่าส่วนไหนจะเป็นส่วนโคนส่วนไหนจะเป็นส่วนยอดถ้าเกิดเราทำกับด้านนะครับเราจะเอาด้านยอดมันลงเนี่ยมันจะไม่ขึ้นสำหรับวิธีการชำนะครับหลังจากที่เราเตรียมท่อนพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการชำในถุงเพาะชำได้เลยซึ่งในถุงเพาะชำหนึ่งถุงเราจะชำทั้งหมดสามท่อนพันธุ์เพื่อที่จะให้อัตราการงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความลึกในการชำเนี่ยเราจะให้ข้อตาด้านล่างจมลงไปในดินไม่น้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรเพราะว่าข้อตาด้านล่างเราจะอาศัยให้เกิดรากส่วนข้อตาด้านบนเราจะอาศัยให้เกิดยอดท่อนพันธุ์ที่มียอดติดมาอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องตัดเราสามารถที่จะเลี้ยงต่อได้เลยหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยควรที่จะรดน้ำตามในทันทีเลยเพื่อที่จะให้เขามีโอกาสรอดหรือโอกาสงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับให้เราเก็บไว้ในที่ร่มรำไรหรือที่ร่มเราจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยนี่ก็คือตัวอย่างของต้นกล้าผักสลิดหรือผักขจรที่เราทำการชำไว้แล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับเราสามารถที่จะสังเกตเห็นได้ว่าผักขจรที่แตกขึ้นมาใหม่ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีความเขียวความสมบูรณ์ท่านที่สนใจที่ต้องการที่จะขยายพันธุ์ผักขจรสามารถที่จะใช้เทคนิคการขยายพันธุ์แบบนี้ได้เทคนิคการขยายพันธุ์ดอกขจรด้วยวิธีการชำเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการขยายพันธุ์ผักขจรด้วยวิธีการชำสำหรับวิธีการขยายพันธุ์ดอกขจรจะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือการเพาะเมล็ดแต่วิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดจะมีโอกาสการกลายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับจะทำให้ดอกของผักขจรเนี่ยเล็กลงแล้วก็อีกวิธีหนึ่งจะเป็นวิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการชำเครือหรือเถาตัวนี้จะทำให้เราได้ดอกขจรที่มีลักษณะที่เป็นดอกใหญ่เหมือนเดิมนะครับซึ่งในวันนี้เราก็จะมาแนะนำเทคนิคการขยายพันธุ์ผักขจรด้วยวิธีการชำ อุปกรณ์ของเราก็จะมีกรรไกรตัดกิ่งถ้าเกิดไม่มีกรรไกรตัดกิ่งเราก็สามารถที่จะใช้เป็นมีดได้ส่วนที่สองก็จะเป็นถุงดำนะครับหรือถุงเพาะต้นไม้ทั่วไปของเราเราจะใช้เบอร์สามคูณหกแล้วก็จะมีดินปลูกที่เราเตรียมมาแล้วนะครับดินปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นดินผสมกับใบก้ามปูหรือถ้าเกิดใครไม่มีหน้าดินผสมกับใบก้ามปูก็สามารถที่จะใช้ดินปลูกทั่วไปได้ สำหรับวิธีการเลือกท่อนพันธุ์ดอกขจรหรือดอกสลิดเพื่อที่จะนำไปชำเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อเราจะเลือกเอาท่อนพันธุ์ที่มีอายุหนึ่งปีขึ้นไปลักษณะของท่อนพันธุ์ที่ดีจะต้องเป็นท่อนพันธุ์ที่อวบใหญ่ยังสดอยู่เราก็จะตัดเอาท่อนพันธุ์เป็นเครือไปตัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆดึง เพราะว่าหนึ่งเครือเนี่ยเราสามารถที่จะขยายได้หลายท่อนสำหรับความพิเศษของท่อนพันธุ์ดอกขจรหรือดอกสลิดทุกข้อตาสามารถที่จะแตกรากแตกยอดได้หมดตัวนี้เราสามารถนำไปชำได้ทั้งเครือเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนในการทำนะครับหลังจากที่เราได้เครือหรือเถามาแล้วเราควรที่จะตัดหรือชำในทันทีเพื่อที่จะอาศัยความสดของท่อนพันธุ์ในหนึ่งเครือของผักขจรทุกข้อตาสามารถที่จะออกยอดออกรากได้ทั้งหมดตัดเป็นท่อนท่อนละสองข้อตาให้เราตัดห่างจากข้อตาด้านล่างห่างลงมาประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็ด้านบนก็ประมาณหนึ่งนิ้วเพื่อที่จะรักษาความชื้นไม่ให้เขาแห้งเร็วจนเกินไปหรือคายน้ำเร็วจนเกินไปข้อควรระวังในการตัดท่อนพันธุ์เราต้องจำให้ได้ว่าส่วนไหนจะเป็นส่วนโคนส่วนไหนจะเป็นส่วนยอดถ้าเกิดเราทำกับด้านนะครับเราจะเอาด้านยอดมันลงเนี่ยมันจะไม่ขึ้น สำหรับวิธีการชำนะครับหลังจากที่เราเตรียมท่อนพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการชำในถุงเพาะชำได้เลยซึ่งในถุงเพาะชำหนึ่งถุงเราจะชำทั้งหมดสามท่อนพันธุ์เพื่อที่จะให้อัตราการงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความลึกในการชำเนี่ยเราจะให้ข้อตาด้านล่างจมลงไปในดินไม่น้อยกว่าหนึ่งเซนติเมตรเพราะว่าข้อตาด้านล่างเราจะอาศัยให้เกิดรากส่วนข้อตาด้านบนเราจะอาศัยให้เกิดยอดท่อนพันธุ์ที่มียอดติดมาอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องตัดเราสามารถที่จะเลี้ยงต่อได้เลย หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยควรที่จะรดน้ำตามในทันทีเลยเพื่อที่จะให้เขามีโอกาสรอดหรือโอกาสงอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับให้เราเก็บไว้ในที่ร่มรำไรหรือจะมีตาข่ายพรางแสงก็ได้แล้วก็ทำการรดน้ำเช้าเย็นข้อควรระวังในการชำหลังจากที่เราชำใหม่ๆเนี่ยเราไม่ควรให้โดนแดดเต็มที่หรือโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแดดจะเผาไหม้ทำให้เขาคายน้ำแล้วก็อัตราการงอกจะลดลงสำหรับระยะเวลานะครับหลังจากที่เราชำเรียบร้อยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย ครับนี่ก็คือตัวอย่างของต้นกล้าผักสลิดหรือผักขจรที่เราทำการชำไว้แล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับเราสามารถที่จะสังเกตเห็นได้ว่าผักขจรที่แตกขึ้นมาใหม่ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยจะมีความเขียวความสมบูรณ์เดี๋ยวมาสังเกตต้นนี้นะครับต้นนี้ก็สามารถที่จะแตกได้ทั้งข้อตาด้านบนและข้อตาด้านล่างด้วยหลังจากที่พร้อมปลูกแล้วนะครับเราไม่ควรเก็บไว้นานเกินหกเดือนนะครับเพราะว่าจะทำให้รากเขาเนี่ยแน่นนะครับไม่สามารถที่จะหาอาหารได้แล้วก็บางทีก็อาจจะยอดไปพันกันนะครับตัวนี้เราควรที่จะนำไปปลูกก่อนหกเดือน สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับประโยชน์ของการชำดอกขจรนะครับคือเราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณในการปลูกดอกขจรได้แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตที่เร็วมีลักษณะดอกที่เป็นดอกใหญ่คล้ายๆกับต้นแม่พันธุ์และยังสามารถทำได้ในปริมาณที่มากเพราะว่าใช้เวลาทำไม่นานถ้าท่านมีท่อนพันธุ์ของดอกขจรหรือดอกสลิดอยู่แล้วท่านสามารถที่จะใช้วิธีการชำเพื่อที่จะขยายพันธุ์ให้มีปริมาณที่มากขึ้นได้ซึ่งลักษณะการชำเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ง่ายและทำได้ในปริมาณที่มากผักขจรถือว่าเป็นผักที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากนะครับสามารถที่จะประกอบอาหารได้หลายเมนูไม่ว่าจะเป็นการลวกหรือการนึ่งดอกขจรเนี่ยจะมีสรรพคุณทางสมุนไพรก็คือสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการบำรุงหัวใจบำรุงหลอดเลือดได้นอกจากนั้นแล้วนะครับผักขจรยังถือว่าเป็นผักเศรษฐกิจสามารถที่จะสร้างเป็นอาชีพได้สามารถที่จะปลูกเพื่อที่จะจำหน่ายได้ถือว่าเป็นผักที่มีคุณค่าและก็มีมูลค่าในตลาดค่อนข้างที่จะสูงนะครับท่านที่สนใจที่ต้องการที่จะขยายพันธุ์ผักขจรสามารถที่จะใช้เทคนิคการขยายพันธุ์แบบนี้ได้เทคนิคการขยายพันธุ์ดอกขจรด้วยวิธีการชำเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ